วันนี้ต้องได้คลิปแล้วตอนนัดผมดูทรง
โอ้ยเฮียผมลบทิ้งไม่รู้กี่คลิปแล้วเนี่ย
มาเดี๋ยวขอยักตี้สักแป๊บนะคะตัวเอง
เอง
ไม่บอกไปเลยจ้าไม่บอกไปเลยจ้า
ไปเลยจ้าลูกกิวที่ดีกว่านี้แล้วล่ะไอ้สัส
นี่คือลูกยิวอะไรกูยังงงอยู่เลย
หีบ หีบหีหีหีบ
ทำไมคุณแบงค์พูดจาไม่ไพเราะเลยไอ้เหี้ยแบงค์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนมจ้าด่าพ่อได้ควรกูโดนด่าเนี่ยเพราะพวกมึงทางนั้น
ไม่มีอะไรหรอกนอกจากเงินและเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเพี้ยวเธอจะชอบไหมคะ ถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา ให้มามาสิตา จะพาเธอไปดูดมาริวานา บอกให้เธอมาตรงนี้นะ จะจัดให้หลายที่ถ้าเธอวันมา
เอ้ย
ไอ้ตีเราอะ
อาสุจิอาสุจิล็อกอินอาสุจิล็อกอิน มาขวาล่างดิมาขวาล่างดิ มาขวาล่างขึ้นขวากลางไปขึ้นขวากลางไป
เข้ามาทางซ้ายกลางแล้วสิ
มาซ้ายกลางมาซ้ายกลาง ซ้ายกลางมาไหลมาซ้ายกลางมาเติมซ้ายกลางเลยตัด ตัด ตัด ตัดตัดตัด ตัดแทง นี่ขนาดเรามา แทง อยู่สายกลางที่ว่าง ลงมาไว้ลงมาไว้ มาชิดขวาล่างชิดขวาล่างชิดขวาล่างอย่าเพิ่งขึ้นนะอาอย่าเพิ่งขึ้นนะ ไว้ชิดไว้ขึ้นมาขึ้นขวาล่างมา ขวาล่างมาแทง ไปขึ้นขวากลางมา ไล่ทางไปไล่ทางเลยขวากลางไว้ขวากลางไว้ขวากลางไว้ ขวากลางไว้ขวากลางไว้ รอเงาแสงเงาแสงลงขวาล่างมาลงขวาล่างมาลงขวาล่างมา ขวาล่างมาเปิดตัดขอบเข้าไป ตัดขอบเข้าไปตัดขอบเข้าไปมีดมุดมีดมุดแทงหมดเนี้ย แทงนี่ไงบอกแล้วสั่งมีดมุดทุกอย่างจบนี้
เวลาให้ข้าตัดสินใจบ้าง
ขึ้นหน้าวาไป หน้าวาไป แทง แทงไม่ต้องตัดแล้วเจอเสร็จหน้าวาตัวซ้ายแทงลงบาไว้ ลงบาไว้ลงบาไหนใครไม่มีตี้กดหนึ่งดิอยู่เฉยๆดิพวกเราอ่ะใครไม่มีตี้อ่ะอยู่เฉยๆดิ มีตี้กดหนึ่งดิกูจะดูเนี่ยทำไมกูเห็นย่ำต็อกกันเยอะวะ ไออาซูจิคารุปีล็อกอินเหรอวะ แต่ละ สายกลางสายกลางไหลสายกลางไหลสายกลางไหลสายกลาง ฟังสายกลางไว้มาได้กลาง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  บับบับบับได้กลางมาวิ่งได้กลางมาวิ่ง ขวากลางเลยขวากลางเลยขวากลางเลย เลย ไหลลงขวาล่างมาไหลลงขวาล่างมาทางบวกทางบวก ตัดตัด ตัดแทงตัดไอ้แบงค์มุดแบงค์มุดตัด มีดนัดมุดแทงตัดมีดมุดมีดมุดตัดมีดมุดมีดมุด
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
หมุนมาแล้วหมุนมาแล้วตี
แทง ไอ้นี่ยืนเฉยนะไอ้นี่คอมแหลกนะกูเห็นนะ ขึ้นเอามาขึ้นเอามา
ไม่อย่าแซวดิสิวะ
แทง
กูขำสติบอกให้ทำมีดมุดรู้ไหมมุดไปตายเขาไม่ได้มุดไปไหนครับ
ผมต้องปาดเงินผมต้องเผชิญโชครถสิบล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ ไม่ได้แดกกูหรอก
รวมไว้รวมไว้รวมไว้รวมโซนซ้ายอาโซนซ้ายบอกว่าโซนซ้ายคือโซนซ้ายนะไม่ต้องกระจายมั่วนะ เอาไว้รวมไว้
Sean on the beat.
นี่ก็นางฟ้านี่ก็นางฟ้านี่ก็นางฟ้าคนนี้ก็นางฟ้าคนนี้ก็นางฟ้านางฟ้านางฟ้า
ท็อปยัดเฟรมตัวหลุดเข้าท็อป
มีคนกันอยู่ตีไม่เป็นไร
ขวาล่าง ขวาล่างมา ขวาล่างมาขวาล่างมา ล่างมาขวาล่างมาเข้ามาเข้ามาลึกๆเข้ามาลึกๆ ขวาล่างตั้งโซนไว้ เข้ามาลึกๆเข้ามาลึกๆ
Sean on the beat.
ขวากลางมากลาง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 
ระวังนะตี
ลงกลมสามมาลงกลมสามมา เข้าเลเซอร์มาบีบเลเซอร์ จับคนช้าไปแทงจับคนช้าไปแทง ชิดขวาละอามาอามาชิดขวาล่างแทง อามาอย่าขึ้นดิ3 2ขึ้นขึ้นต้องเติมแล้ว ตัดโดน บอกไม่ให้ขึ้นใครขึ้น
พูดอย่างเนี้ยบุรพาขึ้นนะ
ขวาบนมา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  เข้ากองไว้เข้ากองไว้ ลงซ้ายบนเจอกันซ้ายบนเจอกันซ้ายบนปล่อยแทงเลยปล่อยแทงเลยซ้ายบนเลย ซ้ายบนเลยซ้ายบนเลย ซ้ายบนมาเข้ามาลึกๆซ้ายบนเข้ามาลึกๆลึก เข้ามาลึกๆเลยเข้ามาลึกๆเลยอย่าให้
สีแดงซะด้วยเป็นสีที่โปรดปราน
กลางอย่าแหลมอย่าแหลม รวมรวมรวมใจกลางมาใจกลาง กลางมาชนชนเปิดตัดมาแทง สายกลางมาสายกลางมาสายกลางเอา กลางเอาตัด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 ไล่เข้าไปตัดไล่เข้าไปตัด ตัดตัดแทงมีดมุดมีดมุดนัดมุดไอ้แบงมุดตัดตัดตัด แทงมุดมุดนั่นแหละสวยแทง ลงมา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 เก็บกลมสามนะลงมาเก็บกลมสามแทง แทง ขึ้นมาในกลางขึ้นมาในกลางขึ้นมาในกลางตายป่ะมีใครตายป่ะสายกลางมา กลางพาชุบเพื่อนหน่อยพาชุบเพื่อนหน่อย
เขาบอกลงสายกลาง
สายกลางมาสายกลางมาฮัลโหลได้ยินปะ ฮัลโหลสายกลางไว้สายกลางไว้เร็ว มาสายกลางเข้ามาลึกๆเข้ามาลึกๆ
ฟังตีนิด หนึ่งเขาโยกไว้
เข้ามาลึกๆ ฮัลโหลจานเข้ามาลึกๆครับจาน
มึงยืนเหลี่ยมก็ได้เหลี่ยมไหนที่มึงคิดว่ามึงตัดได้
สายล่างมาสายล่างมา สายล่างมา มาเลเซอร์มาโยกมาเลเซอร์ มาเลเซอร์มาบีบเลเซอร์ก่อนมาขึ้นขวากลางมา กลางลงขวาล่างมาลงขวาล่างมาลงขวาล่างมาระวังหางขาดระวังหางขาดลงขวาล่างไว้ขวาล่างไว้
ล้ำในกรงล้ำในกรงตี
เข้ามาลึกๆเข้ามาลึกๆเข้ามาลึกๆในกรงขวาล่าง
มันขึ้นแน่
ขวากลางมากลับขวากลางมากลับขวากลางมากลับขวากลางมา ขวากลางมากลับขวากลางมากลับขวากลางมา ขวาล่างมากลับขวาล่างมากลับขวาล่างมาชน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  ตัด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 แทง ตัดตัดตัด
Sean on the beat.
มุดหมัดมุดหมัดมุด
หมุนแล้วตีหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว
แหละสวย
มาดิ
ไหนไหนกดหนึ่งดิใครไม่มีที่กดหนึ่งดิ พับตายไหนลูก แล้วลูก
สัตว์จะมุดแม่งดึงเสื้อกูไอ้เหี้ย
ยัดเลยยัดเลย
มัด มามุดไปกลมหนึ่ง
ยัดได้ยัดได้ยัดได้ตียัดได้
ได้หมด
ขึ้นหน้าวาไปขึ้นหน้าวาไปไล่หน้าวาเลยไล่หน้าวาเลยแทง
ยิงเหมือนเดิมเลยตี โอ้โหแต่นะ
เราไว้อา
ตีของกระดูกดีกว่า
เอาละ
คอมใครกล่าววะนะ
ไอ้สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
แทงให้มันวิ่งใหม่พยาเฟรมพยาเฟรมสายล่างเลยสายล่างเลยสายล่างเลย สายล่างเลย ขึ้นสายล่างเลยสายล่างเลยสายล่างเลยเงาเลยสายล่างเงา
อยู่สายล่างในกรง
สายล่างเงาเงาเงาตัด ตัดลงมากลมหนึ่งแทง ตัดตัดตัดไล่ลงมาไล่ลงมาตัด ตัดแทง ตัดตัดตัดแทง
ตัดสั่งตัดอย่างเดียวดิ
แทงขึ้นสายล่างมากลับไปสายล่างไว้กลับไปสายล่างไป กลับไปเสียบกลับไปสายล่างกลับสายล่าง ดักหน้ากงกระจายดักหน้ากงไว้กระจายดักหน้ากง ดักหน้ากงไว้ดักหน้ากงไว้ ผมมันเสียบทันเก็บหลังไปเรื่อยๆแทง ตัด ตัดตัด ตัด ตัดตัด ตัดแทงอย่าเข้ากงนะเก็บหลังไปเรื่อยๆจะเข้าไปตายทำไมจานฮัลโหลตัดเก็บหน้ากงไปแทงเวลาเหลือตั้งเยอะไม่ต้องรีบ ใครมีเงาเงาเงาแทง ตัด ตัด
เศษอะแทง
ตัด
ดิ
เฮ้ยพวกเราอ่ะเข้าทำไมวะ
ตัด ตัด
มองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อย
เข้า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 ตัดตัดตัดแทงตัวเสียบมาตัวเสียบตัด
มาไหมแทงได้ไหม
พูดมานานแล้วตายโอเค
ตัด
มาเด้มาเด้มาเด้
ตัด
ได้หมดได้หมด
ตัดแทง
หลังอีกดิ
หันหน้าออกรอรับ ฟังคำสั่งคนสั่งครับจานถ้าอยากจะ
นี่เห็นนะเมื่อกี้
เต็มเลย
ที่พูดนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาใหม่
เหี้ย ห้าวเกิน
แต่บ้านแล้ว
แทง
เขาเห็นเขาพูดแค่นี้แหละเขาเห็นเดี๋ยวนึกว่าแต่ฉันตาบอด
แทง
คนเยอะแต่ฉันก็เห็น
เหยียดแม่
กูบอกเลยสัตว์จังหวะมันมาออหน้ากูเมื่อกี้กูต่อยได้กูวิ่งทะลุเลยสัตว์
เข้ามา
กูไม่ดำสัก skill วันนี้ไอ้สัส
แทง
สองคนเลยเหี้ย
เดี๋ยวค่อยดู skill ดำอะกูแลกกูนะพี่
แต่นะวันนี้เรามาสาวรัวๆดีกว่า
เออผมจะสอนเชิงมวยมันดูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยหมัดตัดตายเหี้ย
บ้านเดียวบ้านเดียวลูก
ในสุดคลิปกูก็ได้ลง
เข้าใหม่นะเพื่อน